ในที่สุดก็มีทิรามิสุตักได้แบบไม่อั้นกับครั้งแรกในขอนแก่นที่มีบุฟเฟ่อาหารอิตาเลียน
เฮียเป้ารีวิว
ครั้งนี้พาทุกคนไปเปิดประสบการณ์บุฟเฟ่อาหารอิตาเลียนต้นตำรับที่เป็นอีเวนต์
ปรับ
special ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นี้ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกาคือเราอ่ะต้องเลือกจานหลักหนึ่งจานและที่เหลือคือทานไม่อั้น
ค่ะ
อย่างตัวนี้จะเป็นซุปมะเขือเทศกินคู่กับขนมปังที่มีหอมแดงโรสแมรี่คือเข้ากันมากส่วนตัวนี้จะเป็นเครปสไตล์ฝรั่งเศสที่จะมาพร้อมซอสทรัฟเฟิลที่รู้สึกว่าเข้ากันไปอีกเมนู
กิน มาก เศษ หนู
อย่างเมนูจานหลักวันนี้คือเราเลือกเป็นสเต็กเนื้อพิคันยาออสเตรเลีย เอาจริงใส่เนื้อแบบเราคือชอบ texture มากส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้าวผัดมันเนื้อพิคันยานิวซีแลนด์ส่วนจานนี้จะเป็นวอดก้าซอสพาสต้าที่เสิร์ฟมาพร้อมกับซีฟู้ดจานนี้คือจัดจ้านกำลังดีเลยทุกคนอีกตัวเนี่ยก็จะเป็นมิโซะซอสโรยด้วยไข่กุ้งนะทุกคน
มาก ส่วน จาน แต่
และอีกจานหลักที่ส่วนตัวคือชอบเลยเพราะว่าเขาซูวียาวนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมงและยิ่งเสิร์ฟมากับซอสส้มที่มีรสหวานอมเปรี้ยวคือเข้ากันมาก
และ
ส่วนรายอาหารอื่นๆ คือสั่งได้แบบไม่อั้นเลยพอดูรวมๆแล้วก็ประมาณ
พอ
ยี่สิบ กว่าเมนูเลยทุกคน แต่ถ้าใครอยากทานแบบ à la carte ทางร้านเขาก็ยังมีเสิร์ฟแบบตามปกติเลยส่วนอันนี้คือเป็นการปิดจบได้ดีที่สุดกับทิรามิสุคือเนื้อสัมผัสมันนุ่มและเข้ากันมากๆ
ส่วน สุ
และของหวานอีกอย่างหนึ่งก็คือ crème brûlée texture ตัวนี้คือจะมีความนุ่มละมุนในปากเลยทุกคน
เทค
เอาจริงเนี่ยทั้งหมดนี้คืออยากให้คนขอนแก่นได้มาเปิดประสบการณ์แบบบุฟเฟ่ต์กันกับร้าน
กัน
สองแปดเก้า Pasta Bar ที่ตั้งอยู่ถนนหน้าเมืองเลยทุกคน